สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามาชมรถ Vios กันนะครับ คันนี้จะเป็น Vios ปี 2017 นะครับ จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้ว ตัวนี้นี่มีปรับเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์นะครับ แล้วก็ หน้าตาก็จะมีเปลี่ยนทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง ลายล้อแม็ก แล้วก็ภายในมีเพิ่มออปชันในเรื่องของตัวการลื่นไถล รถสวยงามครับผม รถทุกคันของเรานี่ผ่านมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ผ่านมาตรฐานในเรื่องของ ไม่มีอุบัติเหตุถึงโครงสร้าง ไม่จมน้ำ แล้วก็ได้รับการตรวจสภาพจากทีมงานของ Toyota ชัวร์เรา เป็นไงครับ รถรุ่นนี้คือเป็นรถยอดนิยมเลยนะครับผม มาดูภายในกันบ้าง ภายในคันนี้เนี่ยได้มีการติดตั้งเบาะหนังมา เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 นะครับ ก็ เป็นการใช้งานที่พอสมควร แต่ก็ทำให้ราคาของรถคันนี้ไม่แพงนะครับ แอร์เป็นแบบมือบิด แล้วก็เนี่ยฮะ เกียร์จะเป็นแบบรุ่นใหม่ จะมีบวกลบให้เล่น เป็น CVT 7 สปีดนะครับสำหรับรถรุ่นปีนี้ นี่ครับปุ่มควบคุมการลื่นไถล ในส่วนของชุดควบคุมกระจกไฟฟ้าก็อยู่ทางด้านข้างประตู เบาะหลังนั่งสบายนะครับ สะอาดดูแลง่าย มีที่วางแก้วน้ำ1อัน ก็เหมาะกับครอบครัวทั่วๆไป ด้านหลังก็ใส่ของได้เยอะพอสมควร ยางอะไหล่เก็บเรียบร้อยนะครับ เป็นมาตรฐานที่เราจะต้องเตรียมให้ลูกค้าอยู่แล้ว เครื่องมือแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่ เนี่ยฮะ เติมน้ำมัน E85 ได้ เราอยากรู้รถคันไหนเติมอะไรได้ เปิดฝาถังน้ำมันดูเลย เห็นทุกคันครับ ทุกคันมีบอก เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ VVTi เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ เป็น Dual แล้วนะครับ มีการดูแลทั้ง ID และก็ I เสีย แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อย 6กย 6257 นะครับ คันนี้เป็นราคาพิเศษ ใครชอบใจก็รีบมาดูนะครับ เพราะว่าพอทำราคาพิเศษไปแล้วเนี่ย ไม่นานเท่าไหร่นัก นี่ฮะ ทางด้านหลัง รถทุกคันนะครับ จะมีเพจตัวนี้แอบดูได้ครับว่ารถผลิตเมื่อไหร่ เราจะได้รู้ว่าไอ้คันนี้มันผลิตตอนนั้นจริงๆเนาะ ไม่ใช่ว่าถูก เขาบอกว่าปีนั้นปีนี้ ลองตัดสินใจมาชมกันดูนะครับ นัดหมายได้ทุกวัน นอกจากคันนี้เราก็ยังมี Vios อีกหลายๆคันให้เลือกนะครับ นี่คันนี้ปี 16 เป็นหน้าเดิมนะครับ คันนี้ปี 19 ตัว MID สวยๆ นี่ครับ ปี 15 ตัว E มีล้อแม็กนะครับ แล้วก็ คันนี้ปี 16 ตัว J ถ้าตัว J ก็จะไม่มีล้อแม็ก นัดมาดูครับ ยินดีบริการทุกวันนะครับ